ถ้าสิ่งที่ควรทำเสริมสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่เป็นการต้อนรับความเฮงตลอดปีก็ตลอดไป 1. ก็ด้วยการตักบาตรวันขึ้นปีใหม่เริ่มต้นทำสิ่งดีๆนะเสริมบาร,รมีให้กับตนเองและครอบครัว 2. ก็มอบคำอวยพรนะในเทศกาลช่วงวันขึ้นปีใหม่สร้างความใสส่งความสุขส่งความปรารถนาดีอวยพรปีใหม่กันและกัน 3. าใหภัยกันให้ได้ ทะเลาะหรือโกรธแค้นใครไว้อภัยกันให้ได้ชนะกิเลสในตัวอภัยกันได้เป็นประตูแห่งความสุขสูขส่วันปีใหม่ 4. ทบทวนตัวเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่มีอะไรบ้างที่ควรปรับควรแก้และอะไรที่ควรเพิ่มให้มีขึ้นต้องเริ่มให้ไดนะ้และชีวิตจะดีขึ้นทางใจสุดท้ายก็ให้เติมพลังบญนะเป็นพลังที่ดีที่สุดคนเก่งที่ไม่ประสบความสำเร็จเยอะนะ ต่อให้มือถึงใจถึงทีมถึงทุนถึงแต่ถ้าบุญไม่ถึงทำอะไรก็ไม่สำเร็จแต่ถ้าบุญถึงทำอะไรก็สำเร็จเพื่อให้ชีวิตดำเนินได้อย่างแฮปปี้และมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่และทุกๆวันก็อย่าทิ้งบุญนะ